18 ค่ะ ตอนนี้มีผักรออยู่แล้วนะคะ มีผักรออยู่แล้วค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะ ค่ะ และก็เสร็จสิ้นนะคะ สำหรับในส่วนของการเดินพิธีกิ๋วเก้งนะคะ ของ กับศาลเจ้าเฮียนเต็กเต่านะคะ ขอบคุณในส่วนของทางท่านประธานวัด ขอบคุณในส่วนของลูกศิษย์ทุกๆ ท่านเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณในส่วนของจิตศรัทธาของท่านนะคะ
ทุกๆ คนนะคะ ฮกสายโป๋ปี่เบ่งอานทุกๆ คนครับ
แล้วก็ทีมงานจากยักษ์ใหญ่ด้วยนะคะ ยักษ์ใหญ่ค่ะ ขอบพระคุณมากๆ เลยทีเดียวนะคะ วันนี้ค่ะขอบคุณทางท่านประธานศาลเจ้าด้วยนะคะ แล้วก็โอกาสในครั้งต่อไปนะคะ หวังว่าจะได้มาร่วมนะคะ กิจกรรมดีๆ นะคะ ในวันนี้กันอีกนะคะ ถือว่าวันนี้เราประสบความสำเร็จมากๆ ในเรื่องของ สุดยอดเลยทีเดียวค่ะ เชื่อพี่ เชื่อพี่ โอเคค่ะ